วัฒนชีวาเป็นสูตรที่ทำให้คนอายุยืน ก็เกิดขึ้นจากการที่เราใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่กินได้ 5 ชนิดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก โดยการไปเสริมสร้างความยาวของ Telomere เพราะนั้นจึงเป็นนวัตกรรมของคนไทย ผมเชื่อว่าคนไทยน่าจะได้ภาคภูมิใจใช้เดี๋ยวนี้ได้ผลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอ สวัสดีครับ ผมชื่อพิเชษฐ์ วิริยะจิตรานะครับ ตำแหน่งทางวิชาการก็คือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ก็เป็นนักวิจัยมาต่อเนื่อง 40 กว่าปีแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชน ก็เป็นบริษัทที่ทำการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เพื่อให้เกิดสุขภาพที่ดีกับประชาชนนะครับ เราก็นำสิ่งที่เกิดขึ้นจากการวิจัยเนี่ยเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นบริษัทแรกที่มีนวัตกรรมในเชิงสุขภาพอย่างนี้ในตลาดหลักทรัพย์ครับ วัฒนชีวานะชื่อมันบอกอยู่แล้วนะ เป็นสูตรที่ทำให้คนอายุยืนนะและมีสุขภาพแข็งแรง ก็เกิดขึ้นจากการที่เราใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่กินได้ 5 ชนิด มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก มาผสมกันให้มันเสริมฤทธิ์แล้วก็เข้าไปสร้างร่างกายให้มีสุขภาพดีขึ้น เสริมสุขภาพให้ดีขึ้นทำให้อ่อนเยาว์ชะลอวัย และก็อายุยืนนะครับ โดยการไปเสริมสร้างความยาวของ Telomere ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซมทำให้ความยาวของ Telomere เนี่ยคงไว้ไม่ให้สั้นเร็ว ถ้าสั้นเร็วเราก็จะแก่เร็ว ถ้าเราชะลอไม่ให้สั้นลงเราก็ชะลอความแก่ แต่ถ้าทำให้ยาวขึ้นเราก็จะทำให้ย้อนวัยได้นะครับ โดยที่เมื่อเราสร้างความยาวของ Telomere แล้ว สุขภาพของเราจะดีมากๆ คือทำให้ชีวิตกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง Telomere นะหลายๆคนคงจะไม่ทราบนะว่าเป็นศัพท์ที่ เกิดขึ้นเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะ เป็นศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลเมื่อ 14 ปีที่แล้วโดยนักวิทยาศาสตร์ 3 ท่านค้นพบศาสตร์นี้ว่าคือส่วนปลายของโครโมโซม ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลาย ทำไมต้องปกป้องโครโมโซม ก็เพราะโครโมโซมเนี่ยเป็นส่วนที่อัดแน่นด้วยจีนด้วย DNA ถ้าหากว่ามันถูกทำลายแน่นอนก็เกิดผลไม่ดีต่อสุขภาพของร่างกายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องมี Telomere ซึ่งยาวเข้าไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกๆ ครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัวนะฮะ Telomere ก็จะหดสั้นลงเพราะฉะนั้นถ้าเราหดสั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย Telomere มันหดสั้นที่สุดแล้วเซลล์จะแบ่งตัวไม่ได้หรือเมื่อนั้นเซลล์ก็จะฝ่อแล้วอวัยวะที่มีเซลล์เหล่านั้นอยู่ก็จะเสื่อมไปด้วย เราสังเกตจากอาสาสมัครจากผู้บริโภคเนี่ยที่ใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งเราทำมาเป็นเวลา 10 กว่าปีนะฮะสูตรภูมิคุ้มกันบำบัดก็ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ป่วย HIV ทุกรายนี่มีสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ผิวสวยหน้าใส หลังจากฟื้นฟูเป็นปกติจากโรคเหล่านี้แล้วทำไมทุกคนไม่ค่อยมีร่องรอยในการเป็นโรคร้ายมาก่อนเลย แถมยังผิวสวยหน้าใสด้วยก็เกิดความสงสัยนะสงสัยอยู่เป็นเกือบ10 ปีจนกระทั่งเรามารู้เรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ Telomere ก็เลยสงสัยว่าไอ้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราทำเนี่ยมันคงจะไปเสริมสร้าง Telomere มั้งก็มีการพิสูจน์แล้วผลก็ออกมาอย่างที่ว่านะครับเพราะนั้นจึงเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะที่ผมเชื่อว่าคนไทยน่าจะได้ภาคภูมิใจ ใช้เดี๋ยวนี้ได้ผลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ต้องการเข้ามาใช้ก็คืออยากจะย้อนวัยชะลอวัยแล้วก็อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงในเวลาเข้าสู่ภาวะสูงอายุเพราะฉะนั้นเป้าหมายของคนที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุเมื่อใช้แล้วแน่นอนนะเขาจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นสิ่งที่สังเกตเห็นก่อนเลยก็คือผิวสวยหน้าใสขึ้นนอนหลับได้ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นมีความอดทนมากขึ้นขับรถระยะยาวมากขึ้นแล้วอาการผิดปกติทั้งหลายแหล่ที่เคยมีเนี่ยอย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตตับเสื่อมไตวายทั้งหลายแหล่อัลไซเมอร์พวกนี้ดีขึ้นหมดเลยพูดง่ายๆก็คือกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหน คือจริงๆเรามีสูตรที่ง่ายๆเลยนะครับก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลให้มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วก็เพิ่มความยาว Telomere ทุกคนเข้ามาใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาใช้บอกเราก่อนว่าเคยมีปัญหาสุขภาพอย่างไรได้บ้างถ้ามีปัญหาสุขภาพที่เห็นว่าเราจะต้องระมัดระวังเราก็จะให้สูตรที่ปลอดภัยกว่าโดยสรุปแล้วสูตรของมันเองเนี่ยมันไม่มีปัญหาใดๆหรอกปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแต่ว่าคนที่เข้ามาก็อยากจะได้ผลมากกว่าที่เขาต้องการที่เสริมสร้าง Telomere และเราก็ไม่อยากที่ให้มีความผิดปกติที่เกิดขึ้นมากกว่าจากที่เขาเป็นอยู่เพราะเราก็อยากจะรู้ว่าเขามีความผิดปกติก่อนที่เข้ามาใช้อะไรบ้างเราก็จะเลือกสูตรที่ให้เขาสามารถใช้ได้โดยสามารถมีความยาว Telomere เพิ่มขึ้นอ่อนเยาว์มากขึ้นขณะเดียวกันก็ดูแลสุขภาพที่ผิดปกติของเขาให้ดีขึ้นด้วย เรามีผู้บริโภคนะที่ใช้นวัตกรรมนี้แล้วหลายร้อยคนทุกรายก็ประสบความสำเร็จสมปรารถนาของเขาอะนะครับ อย่างเช่นกรณีของอาจารย์นิตยาซึ่งเป็นอาจารย์พยาบาลเนาะ เขาก็มีอารมณ์สดชื่นขึ้นสมาธิดีขึ้น ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นนะครับออกกำลังกายได้นานขึ้นแล้วเมื่อวัด Telomere แล้วก็พบว่าย้อนวัยไปถึง8 ปีแล้วก็ที่ชัดเจนก็คือวิ่งได้วันละ5 กิโลสบายๆก็ถือว่ามีพละกำลังมากที่สุดในรุ่นเดียวกัน อีกรายหนึ่งคืออาจารย์ดร.ชำนาญนะครับดร.ชำนาญเนี่ยเป็นนักคิดวิเคราะห์นะฮะที่เป็นกรรมการในตลาดหลักทรัพย์ในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็บอกว่าไม่ต้องการวัด Telomere หรอกอยากจะ ดูผลในเชิงประจักษ์ สิ่งที่พบก็คือว่า ผมมีมากขึ้น ดูย้อนวัยขึ้น อึดขึ้นสามารถขับรถได้ 10 ชั่วโมง โดยแทบจะไม่พักเลยนะครับดร.ชำนาญบอกว่า นวัตกรรมนี้น่าจะเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีขึ้น อีกรายหนึ่งคือคุณน้ำอ้อยนะครับคุณน้ำอ้อยนี่เป็นพนักงานในหน่วยงานสาธารณสุขนะครับก็ใช้แล้วในเวลา 8 สัปดาห์ ก็ย้อนวัยได้ถึง 23 ปีนะวัด Telomere แล้วปรากฏว่า ขวดคำนวณแล้วย้อนวัย 23 ปีนะครับเซลล์ทีพิฆาตคือ killer T cell ที่มีหน้าที่จัดการกับมะเร็งและปกป้องกับสิ่งแปลกปลอมนะครับก็เพิ่มขึ้นอาการวัยทองหมดไป รูปร่างเพรียวขึ้นสิ่งที่ชัดเจนแล้วก็ชอบใจมากคือไขมันหน้าท้องลดลงในเวลา 8 สัปดาห์ชัดเจน